สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนในบ้านนะครับ ผมก็ดีใจมากๆที่ตอนนี้นะครับ สมาชิกในบ้านครบ ห้าร้อย คนแล้วนะครับ ผมโต้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ เพราะว่าเอ่อมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าที่จะมีทุกคนมาครบถึง ห้าร้อย คนขนาดนี้นะครับ ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงคนที่อยู่มาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวธนเดชนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ มีอะไรก็จะได้อัปเดตกันว่ามีงานที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เผื่อใกล้ไกลยังไงก็จะได้มาหากันได้นะครับ ผมยังไงก็หลังจากนี้ขอให้เป็นกำลังใจกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับ หลังจากนี้นะฮะโตก็จะทำทุกๆงานให้เต็มที่ที่สุดนะครับ พยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเอ่อเป็นเหมือนสิ่งตอบแทนให้กับทุกๆคนยังไงโต้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งจริงๆนะครับ ไว้เราเจอกันตามงานนะครับผมใครมีโอกาสมาก็มาเจอกันได้ แต่ว่าใครที่มาไม่ได้จริงๆ คอยส่งกำลังใจมาโต้ก็ยินดีมากๆนะครับผมยังไงก็ขอให้อยู่กันไปแบบนี้นานๆนะครับ แล้วก็ขอให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นครอบครัวใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ